ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดี YouTube ครับผม คลิปนี้เราจะไปขี่รถเล่นยามเย็นอีกแล้วนะครับ ไปดูในวิดีโอได้เลยครับว่าคลิปนี้เราจะไปที่ไหนนะครับจะมีอะไรน่าสนใจ ไปดูกันเลย คลิปนี้ก็จะเป็น biker ตอนที่ 2 นะครับ EP ที่ 2 ครับ คลิปนี้เราก็จะไปอำเภอแม่เมาะกันนะครับ ไปดูว่าอำเภอแม่เมาะมีที่ไหนน่าเที่ยวนะครับ ไปดูได้เลยนะครับผมในคลิปนี้ คุณสมศักดิ์ผู้ที่ชื่นชอบในการขี่รถเป็นชีวิตจิตใจ เย็นๆแบบนี้เขาก็ได้ออกมากับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจและผองเพื่อนของเขา เพื่อที่จะออกไปขับขี่ และก็ชมธรรมชาติแบบชิลๆทุกโค้งเขาก็จะระมัดระวัง เพราะนั่นอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เขาก็ต้องใช้ความพยายามและความสามารถในการควบคุมรถอันเชี่ยวชาญแบบกระหลงโป้งของเขาเพื่อขับผ่านมันไปให้ได้ โอ้โห ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาก็จะถึงจุดหมายของเขาแล้ว เขาก็ทำการเลี้ยวขวาตรงนี้เพื่อเข้าไปยังจุดหมายของเขานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเนินตรงนี้ไปเราก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปจากตรงเนินตรงนี้เราก็จะไปถึงอ่างแล้วนะครับผม รถชนะไม่เลือกเรารถชนะต้องเลือกเขารถชนะ รถชนะไม่เลือกเรารถชนะต้องเลือกเขารถชนะ โอเคตอนนี้เราก็ถึงนะครับ นำรถเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงเขื่อนแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเขื่อนแม่ขามนะครับ จุดป้ายนะครับเขื่อนแม่ขาม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่หาม่วนอ่ะ มันมืดเลยนะมาหาสักอย่างแหละแต่ขอจัดงาน ดูสภาพอากาศนะครับผมลำปางตอนนี้นะครับ มืดทุกด้านเลยนะครับจริงๆตรงนู้นก็จะเห็นภูเขาหมดเลยนะครับตรงนี้เห็นแค่ลางๆนะครับ
พอแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่แดเนียลนะครับผมพี่แดเนียลก็จะเป็นช่างภาพมืออาชีพของเรานะครับเขาก็มาพร้อมกับกล้องแคนนอนคู่ใจของเขานะครับ ตอนนี้เขาก็เอาลำเลนของเขานะครับออกมาท็อกซ์แล้วนะครับผมเอามาประกอบแล้วนะครับพร้อมที่เขาจะท็อกซ์แล้วก็กดชัตเตอร์ทุกรูปแบบนะครับ นี่ครับเป็นกล้องคู่ใจของเขานะครับแคนนอนของเขานะครับ เขาก็จะมีอารมณ์แบบชิลๆนะครับตอนเย็นอย่างนี้นะครับ เขาก็ออกมากับกล้องคู่ใจของเขา เขาพร้อมที่จะลั่นชัตเตอร์ได้24ชั่วโมงนะครับ ดูนะครับเขาก็ท่าถ่ายรูปของเขานะครับ ตอนนี้ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ตอนเย็นๆแบบนี้ก็อย่างฟินเลยนะครับผม ถ้าคนที่ชอบในการถ่ายรูปนะครับผมก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ถ่ายรูปยามเย็นนะครับอย่างชิลๆเลยนะครับ เราก็จะขี่อ้อมสันเขื่อนนะครับ ขี่อ้อมไปสักหนึ่งรอบนะครับไปดูอะไรข้างในนะครับเผื่อมีอะไรน่าสนใจนะครับหามุมถ่ายรูปนะครับต้องหาแนวร่วมมาตกปลาให้ได้นะครับโอ้โหข้างๆตรงนี้เราก็สามารถตีเหยื่อปลอมได้นะครับ ตีพวกชะโดกับปลาช่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ขี่รถลงมาแล้วนะครับ โอเค ขี่ลงน้ำได้ปะ
ไป
ก็แบบเย็นสบายๆนะครับผมตอนเย็นนะครับก็ดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับอย่างชิวๆนะครับ แบบคนรักธรรมชาติแบบผมนะครับ แต่ตรงนี้ก็ชิวๆนะครับด้านนู้นก็มองไปมีแต่ภูเขานะครับเสียดายมีควันหมอกควันเยอะนะครับช่วงนี้ นี่ก็จะเป็นวิธีที่ช่วยคลายร้อนนะครับ นี่ก็ติดมอไซค์เครื่องมอไซค์ไว้นะครับดูนะครับดูครับเดี๋ยวควรจะท่อกระจกมาครับเดี๋ยวตีผมเลยนะครับ ตีตรงผมนะครับ มันก็จะเย็นนะครับ มันจะช่วยให้หายร้อนนะครับแต่จะทำให้หน้าเป็นฝ้าเป็นสิวนะครับอย่าหาทำนะครับ จริงๆภูเขาตรงนู้นนี่เรามองเห็นเลยนะครับ แต่วันนี้แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ดูหมอกควันนะครับผม ตอนนี้ไดเนียลก็หาช็อตที่จะถ่ายภาพนะครับผม สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า ทุกการเดินทางมีค่าเสมอ ค่าน้ำมัน ไอ้สัส ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ ไปให้คนที่จะพาคุณไป จุกรู